สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะไปฟาร์มบาบิลันชั้นที่ 5 นะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมเพิ่ง re status มาใหม่นะครับ เราจะไปสับหน้า Merman กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ใน บาบิลันชั้นที่ 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกดยาเร่งด้วยนะ กดยาเร่งขวดแดงไปนะครับนี่ Attack Speed ก็จะอยู่ที่ 186 นะฮะ ตอนนี้ไม่มีปาร์ตี้นะ เพราะว่ายังเป็นช่วง เช้าๆนะครับ คนก็ยังไม่เสร็จภารกิจกันนั่นเองครับ ยังไม่ตื่นกันอะไรบ้างนะครับ ยังทานข้าวเช้ากันอยู่อะไรกันอยู่นะฮะ ช่วงสายๆคนน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่เราก็มาลองสับ Merman ดูนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมมาไม่ได้เลยนะบาบิลันชั้นที่ 5 เนี่ย คือเข้ามานี่โดนครึ่งหลอดเลยนะ โดนตีทีนี่ครึ่งหลอดออกเลย แรงมาก อันนี้เราเลเวล 85 แล้วนะ ก็เลเวลสูงพอสมควรละ มันก็มาได้นะครับนี่ เนี่ยเราเริ่มยืนอยู่บาบิลัน 5 ได้แล้วเนี่ย มันก็เริ่มชิลแล้วนะครับ เพราะว่าขยะที่นี่นี่แพงมาก ขยะนี่แบบราคามีราคา แถมได้ลุ้นของ ราคาแพงๆหน่อยนะฮะ ของก็ตกค่อนข้างดีนะครับ ถ้าตกนะ <laughs> ของค่อนข้างมีราคานะครับแบบนี้ นี่ บุกซับมันไปฮะ เลือดแค่นี้ก็สดได้นะฮะ นี่ดีอีก180ตีทุกอย่างนะแบบนี้ ตีให้หมดนะครับ เจออะไรตีอันนั้นนะฮะ อยู่ไหน Merman Merman อยู่ไหนหมด เดี๋ยวผมลองวิ่งหาก่อนนะ ไอ้แมว หาตัวไม่ค่อยเจอนะ Merman เดี๋ยวปั๊มไปก่อน ไฮด้านี่ตีแรงนะ ไม่ใช่ไฮด้าหรอกมันชื่ออะไรไม่รู้ พีโนมีน่าอะไรก็ไม่รู้ พีโนมีน่า พูดง่ายๆไฮด้านี่แหละ ไฮด้าชั้น 5 ตีแรงจัดๆ นี่เจอแล้ว Merman ยังไม่มีปาร์ตี้ก็โซโล่เดี่ยวไปก่อนนะครับ สายๆ ช่วงสายๆ น่าจะมีปาร์ตี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9 โมงนะครับ 9 โมงเช้านะ ที่ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะฮะ ถ้ามีปาร์ตี้นี่ เวลแบบพุ่งกระฉูดมากแบบนี้ Merman จ๋าอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยเจอแล้ว เดี๋ยวขอโบมาสักหนึ่งที ติดเว้ย เฮ้ยโบโดนเว้ย ไอ้ไฮด้ามจะมาหาเรา โดนลุมถ้าโบได้ก็โบนะ ถ้าโบแป๊กก็ตัวใครตัวมันนะครับ หนีไปนะครับ ไปไฮด้า ไฮด้ามันตีแรง ไม่ใช่มันตีแรงหรอก มันรู้สึกความรู้สึกเหมือนมันมีเสียงเวลามันตีบุ๊บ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 เราแบบใจคอไม่ค่อยดีนะ กว่าจะตายนะครับ สับเป็นชาตินะ <laughs> ในขนาดติดคีนะ damage เราอาจจะยังไม่แรงด้วยแหละนะครับ เดี๋ยว level up ผมก็จะอัพ ค่า strength ไปอีก 18 หน่วยนะครับ ก็จะเป็น 70 นะ ชึบชึบชึบ โอ้โห damage ขาวรัวๆเมื่อกี้ไม่ติดขี้เลย นานๆมันจะตีเราโดน1ครั้งนะไอตัว Merman เนี่ย damage ก็อยู่300 340นะครับ ในช่วง peak ๆหน่อยก็ประมาณ400นะครับ อยู่ที่300กว่าๆ280ประมาณนั้น ถ้าตีเราโดนนะ damage ที่มันจะทำกับเรา นี้ปล่อยไปเลยนะปลาหมึก มันตาบอดเราก็ไม่มีผลอยู่แล้วนะครับ พ่นหมึกใส่เรานี่เราตาบอดเรา ตีโดนอยู่แล้วนะเพราะเราเป็นสายขีนะครับ ถ้ามี AB ของพีทขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น187นะครับ โจมตีเร็วนะฮะ187อยู่ที่ประมาณนั้นถ้ามี AB นะ ที่ผมลองเมื่อคืนนะฮะ โอเคยาจะหมดแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> โอ้โหดงเลย โอเคยาหมดยาหมด ไม่มียาปั๊มโดนลุมก็สู้ไม่ไหวนะฮะ <laughs> โอ้ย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  <laughs> หนีอย่างหมานะฮะ นี่ลากมาหาเพื่อน <laughs> โอเคนั่งพักตรงนี้เลยแหละนะครับ ยังไม่มีปาร์ตี้นะถ้ามีปาร์ตี้เราก็สบายกว่านี้นะครับ เดี๋ยวรอสายๆหน่อยก็จะมีปาร์ตี้นั่นเองนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel กันด้วยนะฮะขอบคุณทุกการรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ